หาโคตรยาก
หายากจัด
สวยก็มากๆเลยแต่ว่า
โคตรสวยเลย
Liquid Blue เนี่ยนะครับหลักในการเล่นเสื้อ Liquid Blue เนี่ยต้องเล่นตัวที่เป็นงานป้ายเพราะว่าปัจจุบันนี้บริษัท Liquid Blue ยังไม่ได้เจ๊งนะพลรู้ป่ะ
ยังมีทำออกมาอยู่
เพราะว่าพี่ยังมีการสั่งเสื้อมาขายเป็นล็อต500ตัวแล้วเคยสั่งพวกโลแกนมานะครับหมดแล้วเกลี้ยงทุกไม่เหลือสักตัวครับอันนี้คือ
ใช่ใช่ ขายหมดแล้ว
ต้องเล่นป้ายครับเพราะว่าอันนี้คือลายตรงป้ายอันนี้คือลายนี้จะออกมาในช่วงประมาณต้น 2000 ซึ่งตอนนั้นก็คือสเปคผ้าจะเป็นของ
ครับ
Anvil แล้วก็จะเป็น
ใช่ครับ
Liquid Blue
นี่คือบลู
เย็บบนหมอนอย่างนี้นะครับเย็บบนหมอนแบบนี้นะครับคอเสื้อดูซิเป็นไงคอเสื้อทรงเสื้อเห็นไหมมันจะมีความใกล้เคียงของ M&O ไหม
มันเหมือนเลย
ผ้าทรงผ้าจับปุ๊บมันจะมี feeling ในยุคนั้นว่าเออเป็นผ้ายุคนั้นครับแล้วมาดูลายกันครับอันนี้คือลายตัวตลกที่ผมพูดตามตรงนะ
เยี่ยมสวยมากเลย
สวยมากๆครับดูลายหน้าก่อนนะครับ
ยิงจมด้วย
ลายหลังก็จะเป็นเหมือนกันข้อดีนะผมบอกแบบนี้นะ ลายแบบนี้ รุ่นใหม่ มีไหมไต่
มี
ผมว่ามีแต่ว่ามันจะเป็นปั๊มคอผ้ามันจะ ใช้คำว่าขออนุญาตนะ Liquid Blue เหมือนกันแหละแต่อันนี้คือตัวแบบ ผมไม่แน่ใจว่าปลาย90หรือต้น2000นะประมาณเนี้ย
original ต้น2000
25 ปีขึ้นอันนี้วินเทจแน่นอน
ครับ
อันนี้วินเทจแน่นอน20 ปีบวก แต่ตัวปัจจุบันเนี่ยที่ทำใหม่ๆปี2025 2024เนื้อผ้ากากมาก
สุดๆ
อันนี้คือเพื่อนๆจับเนี่ยเพื่อนๆจะได้ feel อารมณ์เหมือนแบบงาน 90นะเอามาดูรายละเอียดกันดีกว่ามีการแบบคือมันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ Liquid Blue เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องงานศิลปะ
ใช่
สวยงามถูกต้องไหมตาย
ความสวยงาม
เอาแค่ลายเสือลายสิงโตลายนู่นลายนี่สวยงามนะครับดูรายละเอียดตัวตลกต่างๆมีการใช้คู่สีเขียว
สวยงามแน่นอน โอ้โห
แดงเหลือง
โดดเด่น
ผ้าขาวแบบแล้วก็มีแบบปากน้ำเงินคือสีมันสวยมากอะเพื่อนๆไอ้เหี้ยมันเหมือนหมื่นอะลองเพื่อนๆลองคิดตามผมนะแต่คนลองดูให้เห็นลายเต็มแล้วแช่กล้องไว้นิ่งๆแช่กล้องไว้นิ่งเพื่อนๆลองดูนะครับในยุคที่เสื้อยืดวินเทจเนี่ย
ครับ
ราคาหลักหมื่น
หลักหมื่น
หลักหลายหลายหมื่นแม้แต่หลักแสนหรือหลักล้านไปเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆลองดูตัวนี้แล้วแช่กล้องไว้นิ่งเพื่อนๆดู มันสวยขนาดไหนมันดีขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูราคานะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆ
ราคาเบามาก โอ้โห
3,950 เป็นราคาที่ลดมาจาก 4,950 บาท
ใช่
เนี่ยได้ความสวยขนาดนี้ปริ้นทั้งหน้าและก็ทั้งหลัง
โคตรสวย ทั้งหลังทั้งหน้า
กรรมวิธีในการทำก็ไม่ได้ง่ายด้วย
ยากมาก
ยากมากสกรีนใหญ่แล้วเนื้อผ้าสกรีนถ้าเพื่อนๆจับครับมันคือ feeling ของงานยุค 90 2000 ถูกไหม
สวยมากเลยใช่ ใช่
เดือดไหม เนี่ยน่าสนใจครับพวกนี้ไม่แพงนะผมไม่ได้เอามาพูดแล้วบอกว่ามันดีมันแพงมันทุบมันบวกกำไรยับไม่เอาผมมาแนะนำเพื่อที่ให้คนได้ความรู้แล้วก็ผมต้องการที่จะปลุก
เยอะสุดๆครับ
ความชอบว่าทุกคนสามารถชอบเสื้อในทุกลาย
ใช่
ไม่จำเป็นเพื่อนๆต้องชอบลายตามคนอื่นในเสื้อในวงการเพจถามว่าผมมีโนน่ามีอะไรไหมผมมีแต่ผมจะพูดแบบนี้ตามที่ผมชอบผมชอบว่าสิผมอยากวันนี้ผมอารมณ์อยากพูดตัวนี้ผมขายได้ผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆแนะนำแล้วไม่ได้แพงตอนนี้มีกระแสคนที่ดูคลิปแบบนี้แล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์และอุดหนุนผมมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
Decathlon ไปแล้ว Led Zeppelin ไปแล้ววันนี้ขายไอ้คุณยนต์ไปแล้วก็คือคนแคปหน้าจอมาถาม
หุ่นยนต์
New York Dolls ไปแล้วคือคนที่ดูคลิปวิดีโอแล้วทักมาซื้อเนี่ยเยอะมากนะครับก็ผมจะคัดมาตาม
โอ้ตรงสาย
feel ตามอารมณ์แต่ถ้าพี่ฮอปมาพี่ฮอปป้ายยาอย่างนี้
ครับผม
มาป้ายยาตัวเองอย่างนี้ ตั้งใจเลือกมาด้วยพี่ฮอปจริงๆยังไงฝากด้วยนะครับวันนี้